สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นรอบที่2นะครับที่เราเข้ามาตีที่นี่รอบแรกน้ำเยอะไปรอบนี้นะครับ เจ้าของบ่อได้เอาเครื่องดูดน้ำออกไปครับ ตอนนี้น้ำก็ยุบไปเยอะมากแล้ว ก็เดี๋ยวรอบนี้มาดูนะครับว่าเราจะได้ปลาเยอะขนาดไหนครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะได้ปลาเยอะไหมเนี่ย เซียนเนิร์ดครับ
เยอะแน่นอนครับผม
นี่ครับตะข่ายที่จะลงวันนี้ โอเค พอ ตัวเดียวเต็มเลย อ่าเดี๋ยวนะ พี่จะจับ นี่ ดูเดี๋ยวก็รู้ แล้วดูเดินหน้ามาหน่อยเดินหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อน 8 4 สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวัน รอบสองวันที่สองนะครับ เช้านี้ก็เตรียมเข้าตรงพิกัดฝูงปลานะครับ ก็ เดี๋ยวเรา ได้ลงเรือกันครับวันนี้เพราะว่าทีมงานบอกว่าจะเข้าฝูงปลามันจะแตกออกมาชนอวน เดี๋ยวถ่ายคลิปส่งกันเข้าไปดูนะครับ ก็อัปเดตด่วนสุดตรงหน้าเฟซครับ แล้วก็ ที่ เพจนะครับ กำลังไปตอนนี้ ครับงานเช้านี้นะครับ
ไม่กล้าแต่งถูแหไหมจะยีเอีย
ครับ
สวอนปุ๊บอยู่นะ
ตอนนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะใช้กล้องไหนก่อนเพราะมันเยอะมากครับสองกล้อง ตอนนี้นะช่างภาพสื่อมวลชนมาแล้วนะครับ ครับ ทีมงานเราเริ่มแล้ว
ไปไล่ในน้ำก็ต้องแต่ง ระวัง ระวังหัวฟาดกล่องลงด้วย
มาแล้วครับพร้อมครับอุ้ยปลากระโดดไปแล้วครับ ไปแล้ว อื้อหือ เรามาดูฝูงปลากันครับ วันนี้มากับเซียนนะครับเซียนแห มันต้องโดนแล้วครับวันนี้เป็นการทอดไล่ปลานะครับ เป็นใช้เรือสองลำในการทอด อ๋อ ครับครับ ไหน นอนนอนนอน โดนมาโดนคู่เลยปะ เปิดกล้องไม่เป็น กล้องก็จะเปิด เอาแล้วปลาลากไปแล้วปลาลากเรือแล้ว เดินเปล่า เอามาถืออีกโดนแล้ว ไอ้เนย ไม่โดนอ่ะ นี่โดนแล้วครับตัวดุด เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ดีแล้ว3 เมตร โอ้โห โอ้โห สองตัว อุ้ยขาดเหรอ ขึ้นลำไหนเนี่ย ขึ้นลำไหน ลำนี้เหรอ มา เฮ้ยระวังต่อหูระวังต่อหู ให้มันเก็บคีบกัน นี่ครับ วันนี้วันที่2นะครับที่ขึ้นปลา วันนี้วันที่2นะครับที่ขึ้นปลา ยก วันที่สองครับ วันนี้ตัวแรกนะครับ มาดูน้ำหนักกันครับว่าจะหนักประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับ
ขับรถดำมากย้ายปลาไปไหน
น้ำหนัก 48 วันที่สองครับ วันนี้ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวรอดูน้ำหนักกันครับว่าจะหนักประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครับ ข้างบนรอรับด้วยครับ ชั่งดิจิตอลนะครับ
ย้ายปลา
ช้าๆ ใจเย็นใจเย็น อุ้ยพี่เอก น้ำหนัก 48 เอาผ้ามา นู่นนู่น ช่างนะครับ เดี๋ยวรอช่าง หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะครับ ข้างบนรอรับด้วยครับ แล้วนะครับ ช้าๆ ใจเย็นใจเย็น หันหน้ามา หันหน้ามา ดูหน้ามันดิ เอาผ้ามา นู่นนู่น ช่างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ในรอบที่สองที่มาจับปลากันที่บ่อสมใจนะครับ ก็บ่อ 20 กว่าไร่นะครับ ระดับลึกที่ 20 เมตร ก็วันนี้ปลาขึ้นทั้งหมด 20 กว่าตัวครับ เป็นไซส์ตั้งแต่ 30 จนถึงเกือบ 80 โลวันนี้นะครับ ระดับน้ำก็ยังคงอยู่ที่ประมาณที่ 12 เมตรถึง 8 เมตรนะครับ ในจุดเตี้ยสุดนะครับ ก็ลากปลาค่อนข้างยาก แล้วก็ยังมีปลาเหลืออยู่ในบ่ออีกค่อนข้างจำนวนเยอะนะครับ แต่พวกปลาลอยปลาบึกอะไรพวกนี้ก็เกือบหมดแล้วนะครับ วันนี้ พรุ่งนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราเก็บปลาลอย ส่วนปลาจม พวกกระโห้ พวกปลาเก็ดนะครับ ก็เดี๋ยวรอสูบน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยเข้ามาเก็บใน EP ที่ 3 นะครับ EP นี้ EP 2 ก็จะเป็นพวกปลาบึกไว้ก่อนนะครับ EP แรกก็จะเป็นปลาบึกเหมือนกัน สวายเยอะไหม ไม่เยอะนะครับ ส่วนมากจะเป็นบึกครับที่นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ วันนี้วันที่ 2 นี่ครับ มีเครื่องสูบน้ำเรา นี่ขนาดสูบลงไปแค่ไม่กี่เมตรนะครับเนี่ย โอ้ ดูโคลนโผล่แล้วอะ แล้วที่ดูยังลึกอยู่อีกอะ ประมาณ 12 เมตรได้ ที่เหลือนะ เฮ้ย ยังไม่มีวี่แววเห็นปลาเก็ดเลย ซึ่งเราก็ดูดน้ำไปค่อนข้างที่จะเยอะละ พรุ่งนี้จะตีอวนกันอีกวันหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่กับบนท่อสูบนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะลดระดับน้ำกันอีกนะครับ ส่วนปลา นี่ครับ ตอนนี้เราก็วางแนวไว้สำหรับคืนนี้นะครับ เป็นแนวตะข่ายเผื่อมีปลาขึ้นมาอีกครับ ปกติตอนเย็นก็จะมีพวกปลาเล่นน้ำก็คือพวกปลาบึกกับสวายครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการตีในรอบสองนี้ก็ปลาแทบจะไม่มีแล้วดู ก็ถือว่าน้อยนะครับ น้อยมาก น้อยมากถึงแทบจะไม่มีเลย ถือว่างานละเอียดอยู่ แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนครับ ระดับน้ำมันลึกมาก ตอนนี้ก็ 12 ถึง 8 เมตรอย่างที่ว่า พรุ่งนี้คืนนี้ท่อนี้น่าจะขยับไปทางด้านซ้ายครับ เพราะทางซ้ายยังมีหลุมให้ดูดน้ำได้ รอดูปลาพรุ่งนี้กันนะครับ ว่ามันจะได้เยอะได้น้อยกันยังไง นี่ก็ยังมีปลาขึ้นอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เป็นปลาบึกที่หลงเหลืออยู่ ตอนนี้ที่เห็นในฝูงคร่าวๆนะครับ ในจอเรดาร์ก็อยู่ประมาณ 10 กว่าตัว ส่วนปลาที่อยู่ในระดับน้ำลึกก็ยังไม่ได้ตรวจสอบฝั่งนี้นะครับ แต่ฝั่งนู้นก็เหลือไม่เยอะละ 45 ครับ งานเช้าวันที่ 3 นะครับ ตอนนี้เราดำดูปลานะครับ ก็มีกี่ตัวในอวน นะครับ ดูความแข็งแรงปลาเช้านี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็คปลาในอวนนะครับ ว่ามีกี่ตัว นี่สองตัวแล้วครับ น่าจะมีประมาณสี่ห้าตัว ไว้ท้าย ไว้ท้าย
นี่ยกวางเนี่ย ตาย